ปะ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 ลงไปไปมามาเดี๋ยวยายจะป้อนข้าวแล้วนะ ป้อนข้าวก่อนนะจ๊ะ ยืนรอนะจ๊ะ มาครบหรือยัง ไหน เป็นระเบียบเรียบร้อยลูก ทีละตัว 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 โอ้ย เอาไล่มานี้ทำไม ให้น้องอาลีกินด้วยอ่ะ พอเด้อ พอเด้อ ยืนดีๆ แน่นั่นแน่น่ะ ให้อาลีทำไม ลูกให้อาลีกินด้วยอาลีก็อยากกิน โอ้ย ปะปะ กินข้าวปลาป๋อง
This will pay for your bills.
กินปลาป๋องนะคะ เสริม <laughs> เสริมอาหาร นี่แล้ว
First time in his life, the son
อ่ะ ออกมาหน่อยยายไม่เห็น อ่ะ แบมแบม เอาเข้าปากใครไม่รู้ ให้แก จะให้แบมแบม อ่ะแบม ให้แบมก่อน โอ๊ย ไม่ได้กินเลย มาอยู่ทางนี้ลูกแบมนะ ใครอีกยังไม่ได้ อ่ะ
The boy was
มูหลานยังไม่ได้ สักคำ ชวนชื่นนะกว่ามูเด้อ มูหลานก่อน ให้มูหลานก่อน หวาน โอ้ น่ะกว่ามูได้สองคำแล้ว โอ้ย ดูสิน่ะ เพนนีน่ะ นั่ง เบิ้งให้เพนนีก่อน เดี๋ยวให้ตากัปตันด้วย อ่ะ ดูอ่ะ
So hungry.
ได้กินทุกคนลูก ได้กินทุกตัว ได้กินทุกตัว ไหน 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 ทีนี้ น้อยนิด ยายเรียกชื่อก่อนกะจังกิน มันคุดได้จังจื่อ มาน้องสองก็ยังไม่ได้กิน สอง
Thanks, little pig.
อ่ะ หวานนี่แหละ หลายคำ หลงอยู่ด้วย เรียกว่าน้องหนึ่ง อ่ะ น้องหนึ่ง
I've been acting so foolishly. A pigsty is
เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ เหมียวน่ะเด้อ อย่ามาใกล้เขา ยายรำคาญ เหมียวก็ไปอยู่โน่น ไปกินอาหารเจ้าบุปะ
Place to sleep, enough to eat. Wait a minute. I'll go home. My father won't want me back.
อ่ะ มูหลานก่อน มูหลานก่อน
Not after the way I treated him. But anything's better than this mess.
Hey, he might give me a job on his farm.
โอ้ยหวานนี่ฉลาดเราไปลัดทั้งนั้นลัดทั้งนี้เนาะ ป้อนอยู่ทางนี้มันไปลัดทาง นี้
The son decided to go home, and he hoped that his father would
ไปไหนไอ้แสงนวลไปไหนโอ้ให้แสงนวลกินหน่อย โอ้ แม่นมาหลบฉันอยู่นี่แหละลูก จะได้กิน ท่านไม่ได้กินเพื่อนนี้นะเออฉลาดนี่ไม่เคย อย่าไล่เหมียว อย่าไล่เหมียวอ่ะมู่หลานคนอุ้ย เขาจะปากโตหลายหวานเลย อ่ะให้น้อยนิดอ่ะ โอ้น้องแสงนวลมันแห้งท้องแสงนวลให้มันกินแน่ เพิ่มกำลังมัน ไม่ต้องมาใกล้เด้อเหมียวน่ะเดี๋ยวยายให้กิน โอ้ยหวานเลยกว่าบ้านกว่าเมืองเนาะสิใส่ปากไผกะฮับเอาฮับเอา
Too late. Is going mad?
<laughs> อย่ามาใกล้อันนี้ก็ได้เบิ้งคือ มาหลัง
Only asked to work
โอ้ย ดีเอ้ยอย่ามาใกล้ลูก
Oh, welcome home. I'm so happy.
ลีน่ะไม่ต้องมาใกล้เขาหรอก มันไปคือปลาร้าเลย ปลาร้าน่ะมาใกล้เขาได้
He sent
เบิ้งลูก
lots of food and get some musicians.
ให้กินหลายก็โม่เพชรนี้ มัน ให้น้องสองน้อยน้องสองก็บ่ได้กินปานไหนบ่ทันหมู่
But the older son was jealous of his brother.
อ่ะน้องแบมตัวไหนน้อยๆนะพูดยายจะเรียกบ่อยๆ เบิ้งลูก
Out of my way.
แสงนวลอยู่ไหนแสงนวล มาเด้อลูกเด้อ แสงนวลแห้งท้องแห้งสิได้ลูกอ่ะเพิ่มพลัง
Is the banner
มันยิ่งใจใกล้คลอดแล้ว
It's all wrong. Everything's wrong.
อีหวานบอกพ่ออิ่มแล้วบอกโอ้ยอันนี้ก็ได้
His lost son back home.
ไหนใครยังไม่ได้โอ้ยกัปตันยังไม่ได้สักที
And the son
กัปตันยังไม่ได้สักที
father loved him.
อ่ะเชิญชื่น แบม แบม <laughs> ไม่ทันเพื่อนเหรอลูกอ่ะ <laughs> มาบ้านก็เก่ง ไหน เพื่อนชื่นก็เก่ง อ่ะให้โมหลานด้วยโมหลานก็ใจอยู่ อ่ะ เป็นนี้โอ้ยแซ่บขนาด เจ๊ดาปลาป๋องอร่อยโอ้ย ปลาป๋องอร่อยอร่อย ปลาป๋องอร่อยอร่อย โอ้ย โอ้ย อันนี้ก็ได้ สอง สองนะ น้องสองก็บ่ทันหมู่ปานไหนอ่ะ หมดแล้ว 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 แล้วขอปั้น เดี๋ยวปั้นแล้ว เดี๋ยวปั้นแล้ว โอ้ย ท้องปุ้ง อยู่ในท้องปุ้ง เบิ่งเฮ้ย ให้เพื่อนกินหน่อย ตัวเองน่ะไม่กินกับข้าว เดี๋ยว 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 กิน อย่าลัดคิว อย่าลัดคิว อ่ะ เบิ่ง อ่ะ เดี๋ยวนะน้องแบม เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว แล้วเด้อ บัดนี้ไปหากินอาหารเม็ดเด้อ บัดนี้ อยากนะ ยายป้อนแค่นี้เอง ให้น้องสองด้วย ไป ไปลูกไป อ่ะ ให้ตากัปตันด้วย อ่ะ ตากัปตัน เนี่ย เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวมาแม่ เปรี้ยวเอ้ย เบิดเลยล่ะ ไม่ให้เปรี้ยวกินดีกว่า ใครจะเอาคำสุดท้าย ให้ใครดีนะ ให้กัปตันดีกว่า กัปตันได้กินช้ากว่าเพื่อน ใครจะเอาคำสุดท้าย ใครจะเอา ให้เป็นนี้ดีกว่า หมดแล้ว โบเบ อ่ะ หมดละ หมดละ ให้ไอ้ปลาร้าเล็มจ้ะ อ่ะ พอ บัดนี้ลูกไปกินอาหารเม็ดนะ พอแล้ว ปลาของหมดแล้ว ข้าวก็หมดแล้ว มันเหลือข้าว หมดแล้ว หมดแล้ว โบเบ๋ พอ หมดแล้วก็พอ